อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ถนนรามอินทรานะครับห้างนี้เลยครับชิครีพับลิกนะครับ จะพามาพูดคุยกับผู้บริหารร้านอาหารร้านหนึ่งครับชื่อร้านว่าตุ๊กแกอวกาศและฮาริสพรีเมียมปิ้งย่างนะครับเราไปคุยกับเขากันครับว่าร้านนี้เนี่ยเขามีดีที่เนื้อและเนื้อที่เป็นเนื้อสเต็กพรีเมียมจริงๆ passion เขาหรือว่าแรงบันดาลใจเขาในการทำร้านแบบนี้เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วบริหารจัดการยังไงตามมาเลยครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมมานั่งอยู่กับเจ้าของร้านตุ๊กแกอวกาศหรือว่าร้านฮาริสพรีเมียมปิ้งย่างบุฟเฟ่นะครับสลามอะลัยกุมครับ
คุณสลามครับ
แนะนำตัวนิดนึงฮะ
ผมอับบาสครับ เป็นเจ้าของร้านตุ๊กแกอวกาศครับ
อยากจะให้เล่าที่มาที่ไปของร้านนิดนึงครับ
บาง
ลำดับมันยังไงทำไมถึงตั้งใจเปิดร้านนี้
ครับลำดับเป็นอย่างนี้ก็คือว่าเมื่อก่อนผมเล่นดนตรีกลางคืน
อืม
นะครับ แล้วบวกกับว่าเราอยากเป็นเจ้าของร้านอาหารอยู่แล้วด้วยตอนเด็กๆนะครับ
อืม
ก็เลยตัดสินใจลาออกกับแฟนก็ออกมา
อืม อืมอืมอืม
เปิดร้านตุ๊กแกอวกาศเป็นร้านเล็กๆแบบเล็กๆเลย
อ่า เราเคยทำร้านอาหารมาก่อนไหมฮะ
ร้านอาหารตอนเด็กๆคือแม่ผมขายก๋วยเตี๋ยว
ตอนเด็กๆครับ
เลี้ยงผมส่งเรียนจนจบปริญญาตรีเลยเนี่ยแหละ
อ่า
นะครับ ก็เลยอาจจะมีความรู้เรื่องของทักษะการบริการทักษะการจัดเก็บของนู่นนี่นั่นจากจากแม่เนี่ยแหละครับ
อืม ชื่อร้านตุ๊กแกอวกาศ
ใช่ครับ
พออยากจะให้นิยามของร้านตุ๊กแกอวกาศที่เราคิดไว้ในหัวตอนนั้นหน่อยทำไมถึงมาเปิดร้านประมาณนั้นแล้วมันคือร้านอะไร
มันก็คิดว่าจะเป็นร้านสเต็กนั่นแหละ
ร้านสเต็ก
แต่แต่ว่าไม่เป็นไม่ได้เป็นสเต็กอะไรแบบที่เห็นทุกวันนี้คือมัน
ไม่ใช่พรีเมียม
คนละเรื่องต้องต้องทิ้งตรงนี้ไปเลยตอนนั้นก็มันเป็นแบบธรรมดา
สเต็กแบบไหนฮะสเต็กตลาด
สเต็กใช่สเต็กตลาดข้างถนน
โต๊ะโต๊ะเหล็กเก้าอี้พลาสติกข้างถนนมีร่ม
อ่ะจะจะอยู่ในห้องแถวอะเป็นในรูหนูเล็กๆอะไรเงี้ยครับก็ก็เปิดไปแบบนั้น
อ่า อ่า จำวันแรกที่เปิดร้านได้ไหมฮะมันเป็นยังไง
เหนื่อยเหนื่อยครับเหนื่อยแบบ อ่ามันเตรียมร้านอ่ะเราไม่มีประสบการณ์นะครับ
อืม
เราใช้ passion ความชอบความอยากล้วน
อยากอย่างเดียว อ่าเมนูที่เราทำมีเมนูอะไรบ้าง
ๆตอนนั้นก็มีสเต็กเนื้อสเต็กไก่
สเต็กเนื้อ พื้นฐานเลย
พื้นฐานสปาเกตตี้กะเพราอะไรเงี้ย
แล้วไปเอาความรู้ในการทำสเต็กมาจากไหนครับ
อ่าความรู้ที่ผมหามาจริงๆอ่ะก็คือ ดู YouTube
อ๋อ
Google
อ่า แค่นั้นเลย
แล้วก็ไปเคยไปกินแค่นั้นนะครับ
แล้วมาลองทำ
ลองทำแล้วก็ลองทำปรับสูตร
ปรับสูตร อืม
แล้วก็เราทำอาหารอยู่แล้วกับแม่อยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ยิ่งเมนูพวกกะเพรา
อืม พื้นฐานทั่วไป
ไอ้พวกอาหารไทยอะก๋วยเตี๋ยวเนี่ยผมจะชำนาญเลยผมจะเซียนเลยผมจะไม่กลัวเลย
อืม อืม
เนี่ยครับ
อ๋อโอเค
ก็เลยมาเปิด
ฮาริสปิ้งย่างมาไงฮะฮาริสพรีเมียม
ฮาริสปิ้งย่างนี่มาจากน้องสาวเขาก็อยากจะมีธุรกิจของตัวเอง
อืมอืม
จริงๆฮาริสเนี่ยตัวตั้งตัวตีคือน้องสาวผมกับแฟนเขา
อ๋อ
มีทุนมาเปิด
อืม
นั่นแหละครับ
อ๋อโอเค
ก็เลยได้เป็นร้านร้านนั้นขึ้นมา
อืมอืมอืม
โหนั้นก็เขาก็เหนื่อยคือจริงๆถ้าฮาริสเนี่ยคือต้องยกให้น้องสาวคือช่วงนั้นก็น้องผมก็ไม่มีความรู้
อ่า
แล้วเปิดร้านระดับสิบล้าน
โอ้โห
เออ
เหนื่อยมาก
เหนื่อยร้องไห้เพราะว่ามันแบกแบบ
อืมอืมอืม
คนไม่เคยแบกคนเป็นพนักงานเงินเดือนมาแล้วแบบ
อืม
มาเป็นหนี้เยอะๆมาต้องบริหารเงินหลักล้านอย่างเงี้ยครับ
อืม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 
ไม่ไหว
ตอนตอนที่เรามาทำร้านสเต็กที่มีชื่อร้านว่าตุ๊กแกอวกาศเนี่ยเราทำสเต็กแรกๆเป็นสเต็กพื้นฐาน
ใช่ครับ พื้นฐานเลยครับ
อะไรที่ทำให้เรามาถึงเรื่องของ butcher เนื้อการทำชิ้นส่วนเนื้อจากวัวเป็นๆเนี่ยยังไงฮะ
อ่าอ่า อ่าคือจริงๆเรื่องของการทำเนื้อพรีเมียมอะครับมันมีในหัวผมมา ก่อนจะเปิดร้านแล้วด้วยซ้ำเพราะผมดู YouTube
อืม
แล้วไปเห็น butcher ฝรั่งอ่ะก็เลยชอบอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แต่ว่ายังไม่กล้าเอามาขายเฉยๆเพราะว่าราคามันสูงไปดูราคาแล้วโหใครจะมาซื้อวะเนี่ยราคาขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม อืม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 
แต่ก็ได้ลอง
ครับ
เอามาทีละหน่อยเฮ้ยลูกค้าเอานี่หว่าเฮ้ยลูกค้าเอานี่หว่าคนนี้แบบยิ่งติดใจยิ่งถลำลึกเข้าไป
อืม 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 อันนี้จากร้านอะไรฮะตุ๊กแกอวกาศเหมือนเดิม
ตุ๊กแกอากาศเนี่ยครับ
เมนูที่เราให้บริการลูกค้ามีอะไรบ้างครับในร้านเนี้ย
อันนี้แนะนำดีกว่าอย่างแรกเลยเอาแบบ
อ่าแนะนำเลยแนะนำเลย
skill ที่ผมคิดว่ามันยากศึกษามานานก็คือหมวดสเต็กเนื้อ
สเต็กเนื้อ
ใช่ครับหมวดสเต็กเนื้อ
สเต็กเนื้อที่ดีต้องเป็นยังไงฮะ
สเต็กเนื้อที่ดีอะ ผิวเกรียมกรอบข้างในยัง อ่าได้ระดับที่เราต้องการหมายถึงว่าถ้าเราสั่งมีเดียม
ข้างนอกข้างนอกเกรียม
ข้างนอกเกรียมคือมันจะเกรียมๆแล้วก็ข้างในได้ระดับที่เราต้องการอย่าง medium แล้วก็มีน้ำอยู่ด้านในเพื่อให้มันจุยซี่
จุยซี่อ่า
อันนี้คือที่ดี
ที่นี่ครับถ้าจะเดินทางมาร้านอยู่ตรงไหนแนะนำเส้นทางนิดนึงฮะ
อันนี้จะอยู่บริเวณแถวรามอินทราร้อยสี่อยู่ในห้างชิครีพับลิกเลยครับอยู่ชั้นหนึ่งอยู่ติดกับฮาริสเลยอยู่ด้วยกัน
อืม อืม อ่า
ครับผม
เรียกว่าออกจากสวนสยาม
ใช่ครับ
เลี้ยวขวา
ครับแล้วก็
ผ่านผ่านมานิดเดียวชิดซ้ายถึงเลยอืม
ใช่ฮะถึงเลยเลี้ยวเข้าห้างเลยครับรอพอโบกรถเข้าตุ๊กแก
อืม ครับร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงปิดวันไหนบ้างเปิดวันไหนบ้าง
ละ ร้านเปิดทุกวันครับเปิดไม่มีเลยเปิดเที่ยงถึงสามทุ่มครัวปิดสองทุ่มครึ่ง
ไม่มีวันหยุดเลย อืม อืมอันนี้คือร้านตุ๊กแกอวกาศนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูอาหารกัน
ใช่ครับ ได้ครับ
ว่าอาหารเมนูที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยมันหน้าตามันน่าสนใจขนาดไหนนะครับคุณผู้ชมไปเดี๋ยวผมพาไปดูเมนูอร่อยๆกันครับ
ได้ครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวผมพามาดูเนื้อจริงๆว่าแต่ละส่วนเป็นยังไงนะครับอ้าวบางบัสมีเนื้อตัวไหนแนะนำแล้วมันคืออะไรบ้างฮะ
คือมันอันนี้แล้วแต่คนชอบมันแล้วแต่เราว่าชอบอะไรสมมุติถ้าถ้ามาเป็นครอบครัวชอบแบบอลังการเนื้อนุ่มมันแทรกก็โทมาฮอคเดี๋ยวผมหยิบให้ดูเลยแล้วกัน
อ่าอ่าอ่า โทมาฮอค อ๋อ ทำไมก็ถึงเรียกว่าโทมาฮอคฮะอันนี้ฮะโทมาฮอคขวาน
มันเหมือนขวาน
อันนี้ขนาดมันประมาณกี่โลฮะสามร้อย โอ้ยเกือบโลนึงนะเก้าร้อยสิบห้ากรัม
ใช่ครับก็ประมาณนี้
ราคา สามพันห้าร้อยหกสิบแปด บาท
ใช่ครับเป็นวากิว
อันนี้ cooking อันนี้วากิวด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่เป็นวากิว เอ็ม บี หก หกเจ็ด
ดูดู ดูตัวนี้ฮะดูดูเขาเรียกว่าอะไรครับลายเนื้อเป็นลายหินอ่อน
ใช่ครับ ใช่ครับเกือบ top แต่ยังไม่ top ถ้า top ต้องแปดเก้าสำหรับเกรดออสเตรเลีย
อ๋อ
นี่จะหกเจ็ด
อันนี้คือวัวที่เราเอาเข้ามาแล้วแล่เองทำแล่เอง
ใช่ครับ อ่ะอันนี้ผมเอาเข้ามาเป็นเป็นก้อน
อ่า
เป็นก้อนใหญ่ๆโทมาฮอคแล้วก็มาตัดอย่างเงี้ยครับ
นี่อันนี้
ก็
texture คือนุ่มมาก
นุ่มนุ่มครับมากฉ่ำด้วยอันนี้จะ อันนี้จะเป็นทีโบน
อ่ะอันนี้ทีโบนทีโบน
ก็จะได้ทั้งเนื้อสันนอกและสันในเป็น
นี่ตัวทีฮะ
อันนี้เป็น Black Angus ละ
อ่า การกินทีโบนเราจะได้เนื้อสองรูปแบบ
ทั้งสันนอก สันนอกและสันใน
สันในอยู่ไหนฮะสันใน
สันในน้อยไปหน่อยชิ้นนี้
นี่สันในอยู่นี่นะ
สันในน้อยไปหน่อยใช่ครับสันในจะนุ่มกว่า
ส่วนสันนอกคือตรงนี้เราจะได้ทั้งเนื้อที่มีความเหนียวนิดนึงแล้วก็มีความนุ่มมากๆ
ใช่ครับ อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
tenderloin จะได้รสชาติได้กลิ่นได้กลิ่นของเนื้อ
แต่กลิ่นจะชัด Black Angus เขาจะชัดอยู่แล้ว แล้วก็
อืม
มันแล้วแต่คนจะอย่างอันนี้ยอดฮิตวัยรุ่นชอบพิคันย่า
ครับ พิคันย่าคือส่วนไหนครับ
ใช่ส่วนสะโพก อร่อยอร่อยที่สุดในสะโพก
ทำไมฮะ ที่บอกว่าเนื้อมันมันมันมีการออกกำลังกายเยอะใช่ไหม
ใช่ใช่แต่มันเป็นส่วนที่ผมว่านุ่มที่สุดในสะโพกนะพิคันย่ากลิ่นมันชัดวัยรุ่นชอบไขมันจะหอมมาก
อ๋อ ทำไมวัยรุ่นชอบ
คือมันเคี้ยวแล้วรสชาติมันชัดมัน มัน
อ๋อ
มันโดดเด่นอะรสชาติเดี๋ยวกลิ่นมันโดดเด่นแล้วยิ่งเป็น Black Angus ด้วยยิ่งดี
อืม
อืม
อันนี้วากิวเหมือนกันเหรอฮะ
อันนี้เป็นแองกัส Black Angus picanha Black Angus
อ๋อ โอเค
แล้วก็จะมี
ครับเชิญฮะ
ตัว อันนี้เป็นคือผมมาเป็นคนที่
striploin
คลั่งไคล้ในสายพันธุ์ Black Angus คือผมอาจจะไม่ค่อยไปคลั่งไคล้กับวากิวใช่ผมจะ
ไม่ไม่เน้นวากิวเท่าไหร่
Black Angus เพราะผมชอบความโดดเด่นแต่ Black Angus ตัวนี้เป็น Black Angus ที่
มันเหมือนวากิวเลยนะ
ใช่
เพราะอะไรฮะ
ขุนสามร้อยวัน ปกติโดยปกติทั่วไปแองกัสจะขุนอยู่ที่ร้อยร้อยยี่สิบ
อ๋อ อืม
อันนี้สามร้อยวัน
นี่ฮะคุณผู้ชมเห็น ลายเนื้อ
marble score แบบเยอะ กลิ่นจะเข้ม
คือตัวพอเนื้อแดงที่มันมีมันแทรกมันทำให้เนื้อมันนุ่ม
นุ่มด้วยและหอมหอมไขมัน
อืม หอมเนื้อมาก
ใช่ผมผมมาชอบ Black Angus ไง
ๆกินเนื้อต้องได้กลิ่นเนื้อนะ
ใช่วากิวก็มีกลิ่นนะแต่จะเป็นกลิ่นแบบ
อ่า กลิ่นพื้น
แหมพูดไม่ถูกพูดไม่ถูกแต่ถ้าเกิดแองกัสมันจะดุดัน
ๆอ่า ฮะ
แต่อันนี้ทั้งนุ่มทั้งดุดันทั้งแบบ
อ่า
ดุอะโหดอะอันนี้คือสะใจผมเลย
อืม
แล้วก็จะมีไดเอท คนที่ชอบบ่มๆที่ผมพูดนะ
ครับครับครับ
จะเป็นตัวนี้ครับ
Striploin dry aged
ซิลอยเป็น
sixty day หกสิบวัน
สายพันธุ์ชาโลเล่
เนื้อชาโลเล่ฮะ อ่าตัวนี้ บ่มมาหกสิบวัน
หกสิบวันแล้วก็ตัดแต่ง
อืม มันก็จะนุ่มมากๆอืม
ใช่ครับ ที่บอกกะเพราไดเอทที่บอก
เนื้อส่วนส่วนที่เป็นวากิวเป็นกะเพรา
ใช่ เอาจริงๆอย่าง
อันนี้บดเลยฮะ
อันนี้ไม่ได้บดครับจะเป็น
เราไปบด
คือมันเป็นเศษจากการเราเลาะเนื้อแล้วเราก็ตัดหั่นเป็นชิ้นเป็นเศษเนื้อตามซอกกระดูก
การอ่า อืมก็นุ่มแหละนุ่มแน่
เอาใช่ผมว่าผมหากินไม่ได้นะที่อย่างเงี้ยแต่มันจะมีบางร้านที่ที่เป็นแบบกะเพราไดเอทมีมีเคยได้ยินใช่ไหมแต่ว่า
ๆไม่มีขายฮะ อ่า
ผมว่าเขาไม่ได้ทำแบบนี้แน่
อืม
มันมาจากซอกกระดูกที่จากการตัดแต่งจริงๆแล้วเป็น part เนื้อของ striploin
ที่มันที่มันอร่อยรสชาติดีแล้วนุ่มมากเพราะมันมาจากซอกกระดูก
ของ ribeye พวกเนี้ยเออ นุ่ม ใช่ครับ
อันนี้น่าสนใจ
ลูกค้าชมมากๆครับแล้วก็เอาสุดท้ายแล้วกัน
นะฮะ ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าผ้าคีริ้วห่อทอง
ผ้าคีริ้วทองคืออะไรฮะ
ใช่ใช่ คือลูกค้าเขาไม่ค่อยหยิบ แต่มันอร่อยมาก
แต่
โอ้
โอ้ยดูนะฮะ
อันนี้เขาเรียกเป็น short rib sous vide
ซูวี
ยี่สิบ ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ซูวีคือการ
การอ่า
นึ่งแบบไม่ให้น้ำโดนเนื้อ
การอ่าการต้มการต้มวัตถุดิบในสุญญากาศด้วยความร้อนต่ำ เป็นเวลานาน
เพื่อให้เนื้อมันนุ่ม
นุ่มแต่ว่าจริงๆแล้ว ผมทำแค่ยี่สิบสี่ ถ้าถ้าถ้ามันมีคนที่ทำสี่สิบชั่วโมงอ่ะ มันจะกลายเป็นเนื้อตุ๋นเลย
มันจะเหลวไปนะ
เหลวไปแล้วก็กลิ่นจะหายแต่อันเนี้ยกลิ่นยังเหมือนเดิมเป๊ะแต่ความนุ่มแบบเพิ่มขึ้นแล้วมันมี
อืม
คอลลาเจนเยอะตรงส่วนเนี้ยอร่อยมาก
อื มอันนี้เราไปได้ความรู้มาจากการ
เนี่ยครับ YouTube
ลองทำ
YouTube YouTube
YouTube ฝึกด้วยตัวเอง
ยูใช่ครับ YouTube อ่านนู่นนี่นั่นถามอะไรเงี้ยครับลอง
อืม อืม
อืมอันนี้ก็ลองหลายครั้งกว่าจะรู้ว่าเออมันต้องยี่สิบสี่ชั่วโมงนะถึงจะได้ texture นี้
ประมาณนี้ถึงจะได้ทั้งกลิ่นแล้วก็ texture ที่มันไม่เหลวจนเกินไป
ใช่ครับใช่ครับ
เราคุยกันครับคุณผู้ชมว่าเมื่อสักครู่นี้ ให้นิยามตัวเองว่าเป็นอะไรเขาบอกนิยามตัวเองว่าเป็นพ่อค้า
เป็นพ่อค้าที่ทำอาหารเป็น
ผมผมสัมผัสได้แล้วว่าเขาเป็นพ่อค้าจริงๆ
<laughs> ที่ทำอาหารเป็นใช่ครับ
อืมโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูเมนูกันฮะ
ได้ครับ
อ่า อ่ะตอนนี้อาหารมาอยู่บนโต๊ะเราเรียบร้อยแล้วนะครับที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้อยากจะให้ทาง บังบัสแนะนำเรานิดนึงฮะว่าแต่ละเมนูเนี่ยอันไหนคืออะไรหน้าตาเป็นยังไงฮะ
ได้ครับอ่ะอันนี้เอาก่อนเป็น
อ่ะอันนี้เลยฮะพระเอกของเรา
สเต็กเนื้อสเต็กเนื้อ Black Angus เป็น ribeye อันนี้จะนุ่มนุ่มกลางกลิ่นชัด
อืม กลิ่นชัดนุ่มกลาง
กลิ่นชัดใช่
ที่ที่ที่แดงๆแบบนี้คือเขาเรียกว่า medium rare นะ
medium rare
ฮะอ่าก็ใครคอสเต็กเนี่ยอันนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับอันที่สองครับ
medium rare ครับ ใช่ อับสเต็กเหมือนกันแต่เป็น
ตัวนี้ฮะ
short rib อันนี้ที่บอกว่าซูวี ที่บอกว่าเป็นผ้าคีริ้วห่อทอง
อ๋อ ที่มันอยู่ในถุงอะนะฮะ
ใช่มันไม่สวยแต่พอเสิร์ฟมามันเป็นประมาณนี้
เฮ้ยดูดีมากเลยนะฮะ
ใช่ครับ
อืมอ่า texture มันยังไงฮะนุ่ม
มันอร่อย เด้งๆนุ่มๆยุบๆกลิ่นชัดๆได้ได้นุ่มเลย
ผู้ใหญ่กินได้ ไม่เผ็ดเด็กกินได้
ไม่เผ็ดครับ
อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
short rib sous vide ยี่สิบ ยี่สิบสี่ชั่วโมง
short rib short rib sous vide ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะคุณผู้ชมอันนี้ก็ดู
ครับเป็น Black Angus เหมือนกัน
น่าทานนี่คอ Black Angus มากๆเลยนะครับอ่ะอันนี้นิดนึงอะไรฮะ
<laughs> ใช่ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟชักอาย นี่อย่างนี้แหละน้ำซุปที่บอกน้ำซุป
อ๋อ
ตุ๋นกระดูกวัว
ขออนุญาตน้ำซุปสูตรคุณแม่
แต่คนก่อนนะครับคนก่อนนะ
อ่าคนกันนะฮะ
อ่านะพอคนปุ๊บไข่มันจะขึ้นมันจะมีส่วนผสมหลายอย่าง
อ๋อ อ่า อ๋อใช้กระดูกวัวก็คือไขกระดูกวัวนะครับคุณผู้ชม
ใช่ครับ ก็จะหอมหอมเบา
หอมมากเลยฮะ มันเหมือนกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกอะไรประมาณนี้
ๆอ่าแต่จะเป็นแต่จะเป็นน้ำข้น
อืม อร่อยมาก โอ้ยอร่อยจริงๆฮะอันนี้ต้องลอง
โซ ครับ
อันนี้จะมาเป็นเซตแบบนี้
ก็จะมีหลายชุดให้เลือกอันนี้คือเซตเขาเรียกไฮโซ
อ่า
คือคุณมาสองคนอย่างนี้แล้วกินแบบอยากได้เนื้อดีเลยก็คือตัวนี้ผมจัดมาให้แล้วอันนี้คือกลิ่นมันจะชัดแล้วก็คู่กับ
ครับ อืม ครับ
น้ำเนี่ยมันสู้กันมันสมน้ำสมเนื้อกันอยู่
อ๋อ
ไอเนื้อตัวนี้เอาน้ำตัวนี้อยู่
อ๋อจริงเหรอฮะ
กลิ่นกลิ่นมันเข้ม มันไม่โดนน้ำกลบไปทานคู่น้ำจิ้มแจ่วแล้วก็เซต
อืม โอเคเพราะปกติแล้วถ้าใช้เนื้อทั่วไปอ่ะเนื้อมันหายไปเลยกลิ่นมันไม่มีเลย
ใช่ เรากิน texture
เออเรากินแค่รู้สึกว่ามันเป็นเนื้อเด้งๆเฉยๆอันนี้ก็เป็นเทคนิคการกินอีกแบบหนึ่งนะครับ
เราไม่ได้ ใช่ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ฮะ
กะเพรา Black Angus ที่บอก
ตัวนี้เลยตัวนี้เลยนะฮะที่เล่าให้ฟัง ก็มาเสิร์ฟพร้อมกับไข่ดาว
ก็เลือกได้
สุกๆแล้วแต่คุณจะเอาสุกไม่สุกก็บอกเชฟได้นะครับแล้วก็มีน้ำพริกน้ำจิ้มเขาเรียกว่าอะไรฮะ
ครับ น้ำปลา
น้ำปลาพริก
น้ำพริกน้ำปลา
หรือน้ำปลาพริกฮะต้องทะเลาะกันแน่เลยฮะถ้าคุยกันอ่ะดูนะฮะนี่
สักอย่าง <laughs>
หอมมากนะครับแล้วก็ยังมีเสิร์ฟพร้อมกับตัวกะเพราทอด
กะเพรา ใช่
นะครับจะได้มีทั้งกะเพราที่ผัดกับกะเพราที่ทอดนะครับอันนี้จานเดียวก็ก็อยู่แล้วนะครับอร่อยอร่อยจริงๆนะได้กินเนี่ยผมยังรู้สึกเลยเดี๋ยวชิมให้คุณผู้ชมดูอันนี้ฮะคืออะไรฮะ
อันนี้ของฮาริสเป็นเนื้อ
อ๋อเป็นเนื้อพรีเมียม
เป็นเนื้อของร้านฮาริสสองเล่นเป็นของฮาริสนะ
ครับผมนี่
อยู่ข้างๆกันหยิบมาให้โชว์
อันนี้จิบมาโชว์ให้ดูว่าข้างๆร้านก็มีร้านฮาริสบุฟเฟ่อยู่
ใช่มีเป็นปิ้งย่างเป็นปิ้งย่าง
นะฮะเนื้อแต่ละชนิดตัวนี้ก็จะมีวากิวตัวมีโอ้โหผมก็จำชื่อเนื้อเขาไม่ได้
ซาซิมิ ฮาริสจะเน้นวากิวเป็นมันปิ้งย่างแนวญี่ปุ่นไงญี่ปุ่นเขาต้องวากิว
เน้นวากิวใช่ไหมฮะ อ่านะฮะแล้วก็ชุดซาชิมิ
ครับ ซาซิมิครับ
นะครับจะมีทั้ง มีทั้งปลาหมึกนะฮะแล้วก็ตัวหอย
ฮามาจิหอยเชลล์
หอยฮามาจินะฮะหอยเชลล์แล้วก็ตัวกุ้งโบตันนะครับปลาทูน่าปลาแซลมอนแล้วก็ตัวไข่หวานนะครับเอาแก้มไปแล้วก็
แซลมอน ครับ
รวมถึงไข่ปลา
ไข่
ปลาแซลมอนด้วยนะครับอันนี้ฮะ
มีไข่ปลาแซลมอนด้วย อันนี้เป็นของตุ๊กแกและอันนี้จะเป็นซุปเห็ดที่เป็นสูตรของเราปรับให้เข้ากับคนไทย
อืม อืม อ่า
มันที่บอกว่าถ้าคนอิตาเลียนมากินหรือคนที่ชอบอิตาเลียนจริงๆจะไม่ชอบจะไม่ชอบตัวนี้แต่คนไทยส่วนใหญ่ผมว่าชอบตัวนี้ผมเลยเลือกคนไทยส่วนใหญ่มากกว่าคนที่ชอบอิตาเลียน
เค็มมัน ไม่ชอบตัวนี้ อ๋อ อ่า เพราะเราหน้าคนไทยหมดเลยนะที่มา
เดี๋ยวใช่เดี๋ยวต้องลองชิมดูว่าชอบไหม
ได้ได้ครับถัดไปครับ
อันนี้สลัดเบคอนเนื้อที่เราทำเองที่ที่พูดเมื่อสักครู่ครับ
อ๋อ ครับครับ
อันนี้ก็ลองสูตรอยู่สี่ห้าหกเดือนนะกว่าจะได้เป็นเบคอนอันเนี้ย
อืม ลงตัวแบบนี้
ไส้กรอกแฮทของเราเหมือนกันไส้กรอกเยอรมันเหมือนกัน
เยอรมัน อืม
ก็เนื้อก็ Black Angus เหมือนกัน
ข้อข้อเอ้ยเขาเรียกจุดเด่นของไส้กรอกเยอรมันคืออะไรฮะมันไม่ใช่แป้ง มันเป็นเนื้อทั้งหมด
ไม่มีเลย ไม่มีมีมีเนื้อไขมันและเครื่องเทศ
อ๋อ
ไส้ใช้ไส้แกะ
อืม
ครับแล้วก็อันนี้จะไม่ได้ลมควันมาเหมือนไส้กรอกทั่วไป
ทั่วไปครับ
เพราะว่าถ้าลมลมควันอ่ะมันมีกลิ่น smoke จริงแต่ความชุ่มชื้นหายไปแต่ถ้าเกิดเราย่างตั้งแต่มันดิบขึ้นไปสุกเราได้ความชุ่มชื้น
อืม หายไปเลย อ๋อ
แล้วก็จุดเด่นคือผมเบิ้ลเบิ้ลเครื่องเทศเป็นสองเท่าครึ่งจากปกติที่เขาใส่กันมันก็จะเป็นกลิ่นเครื่องเทศที่ชัดขึ้นและมีกลิ่นเนื้อด้วย
อืม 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 เนื้ออะไรฮะ
ครับ Black Angus
อีกแล้วนะฮะคุณผู้ชม <laughs> สุดท้ายนี้ฮะ
อันนั้นเป็นฟูซิลี่
อืมฟูซิลี่คือเส้นเกลียว
ฟูซิลี่คาโบนาร่าคาโบนาร่ากุ้งสด
อืม อันนี้เด็กๆทานได้ผู้ใหญ่ทานดี
ได้ดีดีเหมือนกันใช่ครับ
ชอบอยู่แล้วนะฮะเด็กๆนะครับทั้งหมดนี้นะครับยกเว้นเมนูที่มาจากร้านฮาริสเนี่ยสามารถทานได้ที่นี่นะฮะร้านตุ๊กแกอวกาศขออนุญาตสอนทานนิดนึงได้ไหมฮะอ่ะก๋วยเตี๋ยวเราต้องทำยังไงนะฮะ
ใช่ครับ เอาก๋วยเตี๋ยวก่อนใช่ไหมบัง
อ่ะก๋วยเตี๋ยวก่อนฮะ
มันจะนุ่มเลยนะถ้าก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนครับ
อ่ะเดี๋ยวถ้ารอน้ำเดือดนะครับขออนุญาตชิมอันนี้ก่อนได้ไหมฮะ
ได้ครับ
อ่ะอันนี้อ่ะอันนี้อันนี้ก่อนนะฮะ
ผมจะโรยเกลือให้นิดนึง
อ่ะได้ครับ
อุ้ยกลัวจะเค็มเกินนิดเดียวพอ
อ๋อ นี่ได้เกลือนะครับคุณผู้ชม เนื้อนุ่มขนาดไหนเดี๋ยวลองดูนะครับบิสมิลลาห์ อืม นุ่มมากเลยฮะ
กินเนื้ออยู่ยังอยู่นิดยังอยู่
อืม มันมีกลิ่นเนื้อมันไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยอ่ะ
ไม่ใช่เนื้อตุ๋นไม่ใช่เนื้อตุ๋นนะอ่า
ไม่ใช่เนื้อตุ๋น น้ำมันไม่เข้าไปในนั้นด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับมันเป็นการซูวีมัน มันความชุ่มชื้นความกลิ่นมันยังอยู่ในถุงซูวีครับแล้วเราก็เอามา
อืม อืม
grill ให้มันเกรียมผิวนอกมันเกรียม
เหตุผลที่ทำไม่ไม่ไม่ทำเป็นสี่สิบแปดชั่วโมงเพราะอะไรนะฮะ
นุ่มไป นุ่มจนเป็นเนื้อเปื่อยที่ตุ๋นนานๆแล้วก็ มันกลายเป็นเนื้อตุ๋นเลย
อืม
มันมันไอ้ Black Angus ที่ผมเลือกมาคือจะไม่มีประโยชน์กับซูวีสี่แปดชั่วโมงเลย
คุณผู้ชมผมทานเนื้อเมื่อสักครู่นี้ อ่ะผมขออธิบายความรู้สึกนะฮะมันได้กลิ่นเนื้อ แล้วก็มันมีความนุ่มของเนื้อแล้วมันไม่แห้ง มันไม่เละมันแบบพอดีพอดีสำหรับใครที่ เอาเป็นว่าผู้ใหญ่ที่ฟันไม่ดีทานอันเนี้ยได้ มันเป็นมันเป็นเนื้อตุ๋นพรีเมียมฮะผมพูดง่ายๆผู้ใหญ่จะเข้าใจเดี๋ยวจะพวกซูวีอะไรไม่เข้าใจมันเป็นเนื้อตุ๋นพรีเมียมอันนี้ถ้าผู้ใหญ่มาเนี่ยต้องลองเลยเมนูนี้นะครับรวมถึงเมนูอื่นด้วยนะฮะก็
ใช่ อ่า
ต้องขออนุญาตขอบคุณนะฮะทางบางบาสนะครับพาให้เรามาทานอาหารแบบนี้แล้วก็
ได้ครับ
รังสรรค์เมนูอร่อยๆให้กับร้านที่นี่นะครับ
ได้ครับ
อีกชิ้นหนึ่งแล้วกันนะอันนี้
อันนี้
นะ
อันนี้เดี๋ยวบังลวก
นะครับ
อ่าลวกเลยครับบัง
โยนลงมาเลยนะฮะ
โยนเลยครับ
อ่ะ นับเท่าไหร่ฮะ
แล้วก็แกว่งแกว่งนิดนึงครับ
แกว่งนะฮะ
นานหน่อยครับนานหน่อยอันนี้ต่อให้สุกแค่ไหนก็ไม่มีเหนียว
โอ
เนื้อตัวนี้ผ้มคัดมาแล้ว
อ่ะนี่คุณผู้ชม
ประมาณนี้ก็ได้เลยอย่าว่า ลองแบบไม่ต้องจิ้มก่อนก็ได้บางจะได้
ครับอ่ะไม่จิ้มเลยนะฮะ
ว่ามันสู้กันได้ไหมกลิ่นเนื้อกับกลิ่นน้ำ
อืม หอมมากใช่ไหม อืม เนื้อไม่เหนียวจริง
ครับ
เนื้อนุ่มมาก อืม อืมแล้วก็ได้กลิ่นของน้ำซุปแล้วก็รสชาติน้ำซุปเข้าในเนื้อด้วยนะครับ
ได้ได้ครับ
โอเคสำหรับใครที่เป็นแฟนรายการ
โอเคเดี๋ยว
Business First ต้องมีโปรโมชั่นครับโปรโมชั่นคืออะไรเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ได้ คือผมมีไอศครีมตัวหนึ่งอร่อยมากเลยเป็นไอศครีมรสจะมีมีมีหลายรสมีบลูเบอร์รี่มีนมสดฮอกไกโดเป็นไอศครีมระดับพรีเมียม
อืม
ใช่ครับคือผมว่าอร่อยกินแล้วต้องชอบแน่นอนคือถ้าเกิดทานครบหกร้อยบาท
อืม ครับผม
หนึ่งถ้วย
ครับผม
พันสองสองถ้วย
อืม
พันแปดสามถ้วยคูณคูณไป
คือหกร้อยต่อหนึ่ง
หกร้อยต่อหนึ่งถ้วย
คุณทานเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยคุณได้จำนวนถ้วยคูณไป
ไป คูณไปเรื่อย
โอ้โหแล้วก็เป็นไอศกรีมพรีเมียมด้วย
ๆพรีเมียมอร่อยชอบแน่นอนการันตีเลยอร่อยมาก
อ่า ครับถ้าคุณผู้ชมบอกว่ารับชมรายการ Business First
ใช่ครับ
นะครับในวันนี้ที่ออกอากาศอยู่เนี่ยตลอดไปจนกระทั่งหนึ่งเดือนสามารถหกร้อยบาทนะครับรับไอศกรีมฟรีเป็นไอศกรีมพรีเมียมเลยนะครับ
ใช่ครับ
แบบแบบดีๆ texture ดีๆเลยครับทานกับอาหารอร่อยๆที่นี่บอกที่อยู่นิดนึงครับเปิดกี่โมงปิดกี่โมงอีกครั้งนึงฮะ
ใช่ใช่ครับ อ๋ออ่าตุ๊กแกอวกาศอันนี้มีมีสองสาขา มีสาขาสามัคคีนะครับอยู่ซอยสามัคคีสามสิบเอ็ดแล้วก็จะมีที่นี่ครับอยู่ในห้างชิครีพับลิกรามอินทราเลยอยู่ชั้นหนึ่งติดกับฮาริสพรีเมียมบุฟเฟ่ครับ
ครับผม ครับ ครับผม อ่านะฮะ
เราเปิดบริการทุกวันตั้งแต่เที่ยงจนถึงสามทุ่มครัวปิดสองทุ่มครึ่งครับ
โอเคโปรโมชั่นใช้ทั้งสองสาขาใช่ไหม
สองสาขาครับ
ครับโปรโมชั่นเนี่ยก็ใช้ได้ทั้งสองสาขานะครับคุณผู้ชมมาอุดหนุนกันอาหารอร่อยๆแบบนี้ผมอยากให้ทุกคนได้ลองกันจริงๆนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับขอบคุณมากนะครับที่ได้ให้เกียรติร่วมรายการในวันนี้ครับจากลากันด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับ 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 ครับผม
ญะซากัลลอฮ์ครับ
ครับ
อร่อยอร่อยอร่อยมากเลยฮะ